ไปต่อกันที่บรรยากาศของนครราชสีมาโคราชกันบ้าง งานวันมันสำปะหลังและของดีอำเภอคอนบุรีประจำปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ เปิดตัวแล้วอย่างเป็นทางการที่สนามด้านหน้าที่ว่าการอำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา งานนี้มีพลเอกประสาทสุขเกษตรเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในการเปิดงาน ซึ่งทางอำเภอคอนบุรีร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนร่วมกันจัดขึ้น เพื่อที่จะเสริมสร้างความรู้ถ่ายทอดเทคโนโลยีในการเพาะปลูกมันสำปะหลังให้แก่เกษตรกร เนื่องจากพื้นที่อำเภอคอนบุรีนั้นเป็นพื้นที่ที่มีการเพาะปลูกมันสำปะหลังมากเป็นอันดับต้นๆของประเทศค่ะ อีกทั้งยังเพื่อเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาผลผลิตมันสำปะหลัง แล้วก็แปรรูปสินค้ามันสำปะหลัง ให้มีความพร้อมในการแข่งขันทางด้านการตลาด เตรียมความพร้อมในการเปิดตลาดการค้าเสรีอาเซียนด้วยค่ะ
อืม ต้องบอกว่ามันสำปะหลังก็เป็นพืชใช้น้ำน้อยอีกชนิดหนึ่งนะคะ
อืม
ที่สามารถปลูกทดแทนการปลูกข้าวได้ก็
แล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่ทำรายได้ให้กับประเทศด้วยนะคะ
อืมใช่ค่ะอย่างที่บอกไปก็นำไปเป็นใช้อีกทางเลือกหนึ่งได้นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะ ช่วงหน้ามาติดตามข่าวต่างประเทศที่น่าสนใจค่ะ มีหุ่นยนต์แห่งหนึ่งของสหรัฐนะคะผลิตหุ่นยนต์ที่จะแสดงความสามารถเมื่อถูกทำร้ายได้ค่ะ